ออกศูนย์เจ็ดกับสิบหกบ่ได้ซื้อย้อนเครียดย้อนว่าไปส่งเงินเลยโง่นับเงินให้เขาอันนั้นนับเงินให้เขาบ่ถือ
อันเช้าร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่บ่จ้ะ
เอาไปให้เขาเมื่อวานนี่
เงินล้านนะ
อันสรุปว่าอั่นวันพุธที่ผ่านมาพวกหนูบ่ได้มาตามเลขลาวเข้าบ่พ่อเอ้ยบ่เออ
ครับ เรียกเล่าเขาโอ้โชคดีเลย
เดี๋ยววันหลังแม่น้องกีฬาสิมาตามให้เด้อพี่น้อง
นี่
โอ้มันก็บ่ว่ามันบ่เข้าหลายงวดเลยบ่ตาม
มีหลักฐานมีหลักฐานครับมีหลักฐาน
แม่นญาติ
นะ
เอฟ ซี เพิ่นว่า
แม่นมันมันจริงที่ละเรื่องกันนั่นนั่นนั่น
จ้ะก็เลยบ่มาความหมายนะ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่า
เพิ่งสิมาตามจันทร์พุธศุกร์มาสิมาให้
มันเป็นเลขเองนะ
นี่แป้น
พี่น้องใกล้กันได้ก็สิมาเด้อพี่น้องเด้อ
มีห้อยหัวน็อตปลอมอยู่เลยศูนย์มองกล้องอยู่เลย
<laughs> ว่าแล้วว่ารถดาดขาแล้ว
จุดดาดขายเป็นเหล็กเป็นเหล็กพี่น้องเอ้ย
อืม
หัวน็อตเดี๋ยวหัวน็อตเขาเสีย
โอ้ยมันสุดนี่มันด่าทอดใส่ก็ได้
บอกของสองล่าง
อันนี้
บ่เคยอ่ะ
<laughs>
คอยเสียมาด่าจะเสียเลย
เพิ่นมา เพิ่นมามันเจ็บฮอดพี่เพิ่นมามันมันดาดมันมันเบิ่งแล้วมันบ่ดาดมันแม่นบ่พูดแล้วนั่น
บ่ได้พอเวลารถล้มมันสิบ่เจ็บเด้ตอนมือล้มน่ะ
แม่น
ตื่นเช้า
อืม
มันสิออกฮ้อนวูบๆไปละทอยเสียดาด
มาพี่เขาจะสิเจ็บ
ขนาดเฮาขึ้นขั้นเด้
มึงนะครับ อันนี้
ส้มก็เจ้าลมแล้วเอารถขึ้นบ่ได้
อันนี้ไอ้เฮ็ดไอ้ห้าน้อย มันออกสิบหกสิเฮ็ดตัวตรงเด้คันตัวบ่ตรงมันคือออกแน่คือแบบนี้มันอาจสิกลับไปกลับมาแต่ว่าตัวนี้คือตัวตรงของมันนะครับเด้อบัดนี้อันนี้เป็นของไอ้อิหยังลาวพัฒนาเฮ็ดไว้อันนี้ก็ลาวพัฒนา
งวดนี้แมันบ่จ้ะ
แม่นของ
มื้อนี้
ของมือนี่
ของ ของมื้อนี้ของ
ครับ มีหกสามสามแล้วก็ไอ้
มื้อมื้อนี้
หนึ่งสองเก้า
มีรัฐบาลไทยบ่โค้งสุดท้ายคือมีแต่ลาวอย่างเดียว
รัฐบาลไทยสิมี
คือคือ
สิมีคำยืนยันแต่ตัวเก่า
อ๋อเออเอาเอาเอารัฐบาลไทยก่อนยืนยันตัวใดบัดนี้
อืมจ้ะ
ยืนยันในตัวไอ้ฝันแรกครับ
จำบ่ได้ตัวใดว่า
ฝันแรกมันเป็นสามเก้าสอง
สามเก้าสอง
ครับที่ตีว่าฝันฝันกบอ่ะนะกบตกรถเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับห้าห้าสองบ่ของพ่อ
แม่นอันไอ้เลขสูตรเป็นห้าห้าสอง
ล่มบ่ขัดเงินไปแล้วทีนั้นมันไปแล้วนั่นน่ะอุ้ย
อันนี้เลขฝัน
สองเหรียญหนึ่งอ่ะนะยี่สิบบาทอยู่เบาะนั่นน่ะ
แล้วข้างล่างถ้าหนูจำบ่ผิดหนึ่งหกเลยเนาะ
ครับครับหนึ่งหกครับ
หนึ่งหกล่างอย่างเดียว
อ่าเลขฝันหางเดียวสามเก้าสองที่ว่ากบอันนี้อันนี้รัฐบาลไทยบัดนี้ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะมื้อนี้เนาะ
วันที่ยี่สิบเก้า
หกสามสาม
อันนี้คัดเอามาหน่อยสุดมันบ่จ้ะ
หก สามสาม
ครับ
กับหยังแน่พ่อ
ครับไอ้หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
ตัดได้แถวละสองคู่คือเก่า
ตัดพอว่ามาเลยเดี๋ยวหนูสิจด
เป็นในหกสามกับสามสาม
หกสามแล้วก็สามสาม
หนึ่งสองแล้วก็สองเก้า
หนึ่งสองสองเก้ามีแค่นี้
ครับ ตัวพิเศษครับที่ออกแบบ เป็นล่างเรากับบกกลับเลยคือ แปดสามครับ
ซื้อแบบไม่ต้องกลับตัวนี้
แปด
วงไว้เลยครับนั่นละตัวเน้น
แปดสามล่าง
ครับเน้นเล่าคือตัวนั้น เน้นไทยยังเป็น ไอสามเก้าสอง เน้นไทย
อืมไทย
โอ้ยเสียดายเปลี่ยนมากเอา
เออวันหลังนี่
ถ้าสั้นได้ไปเมดเลยนี่
วันหลังจะใกล้ขนาดไหนก็จะมาได้อพี่น้อง
เสียดายเสียดาย
สิเหยียบลอยเลย
อุตส่าห์เฮ็ดไปทาพร้อมคุณนี่
อื
<laughs> จ้า
เฮ็ดไปทาก้อนมือหนึ่งพร้อมโอ้ให้แปลกมากเลยเฮ็ดไป
ม
จ้าจ้า
ไปทีละกล่องเลยพี่น้อง
ก้อน
ลาว แถวบนนี่เป็นไทยสรุปไทยยืนยันตัวเลขงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดไทยนี่เพิ่นให้ เลขฝันสามเก้าสองที่ฝันว่ากบแม่นบ่พ่อ
ครับกบตกรถ
กบ กบตกรถ แล้วก็ เลขสูตรจะเป็นห้าห้าสองกับหนึ่งหกนะคะไทยสำหรับลาวพัฒนานี่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนี่สามตัวเป็น หกสามสามกับหนึ่งสองเก้าเลขสองตัวหกสามสามสามหนึ่งสองแล้วก็สองเก้าตัวเน้นล่างเน้นล่างไม่ต้องกลับคือแปดสามหางเดียวนะคะลาวพัฒนา
แปดสามแปดสามตัวนี้เลยครับแปดสาม
แปดสามตัวเน้น อ่ะเมื่อวานนี่เขาแปดศูนย์บ่ เพิ่งหนึ่งสี่อ๋อเขาหนึ่งสี่คนรู้ว่าได้มาตาม
เขาหนึ่งสี่ครับ ครับเพราะว่าอยู่
อื
พ่อเอาเลขออกแล้วกันเลขบักค่ากันเมือง
ม เดี๋ยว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 ของนี่ครับ แป๊บเดียว นะคะไทยสรุปไทยยืนยันให้แล้วเอ่อเลขฝันเน้นเน้นเลขฝันสามเก้าสองเลขสูตรห้าห้าสองกับหนึ่งหกไทยสำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด สามตัวมีหกสามสามหนึ่งสองเก้าและสองตัวจะมีหกสามสามสามหนึ่งสองกับสองเก้าเน้นล่างอย่างเดียวคือแปดสามนะคะไม่ต้องกลับ ลาวพัฒนา
อากาศ
นั่นคือร่มดีนะพ่อ
ดีพี่น้องลมจนหนาว
โอ้บรรยากาศดีเลยที่นี่
บรรยากาศวันอยู่ชายทะเล เป็นตา คนบ่มีเวียกเป็นตานอนดีเนาะ
บ่มีให้เป็นทหารเนี่ยมาย่างแล้วก็มีเบียร์ตั้ง
ทั้งลาวทั้งไทยเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมันล่มแหมสิย่างได้ติ
กับ กับสปายจักหน่อย
มันล่มแหม
ทานไหมเนาะมันเป็นหยัง
อ๋อทาน อยู่ชายทะเลแล้วจังสิ
อ้าวบรรยายได้บัดนี้ล่ม รถล่มเจ็บหม้องใดเนี่ย
ไหวเด้อยังทันปิดโลปิดกล่องอยู่เด้ออย่าเพิ่งเด้อ
บ่ได้บ่ทันปิดกล้องเด้
เอาที่โอ้โทษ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 
สิว่า <laughs> สิว่าทอยเสียดาดฮ้อนใส่เว้าบ่ได้นะบ่ตัดให้นะเจ้าเป็นคนโสดก็เรื่องของเจ้า
เพิ่นกำลังสิว่าเรื่องงานเรื่องรถรถล่มนะพี่น้อง
โอ้โทษครับโทษโทษ
เพิ่นสิโซกันเรื่องรถล่มพี่น้อง เด็กลาวมีทั้งลาวทั้งไทยนะคะ
ผู้เพิ่นว่าสิเทิงอัน เทิงเก็บแหน่เทิงสิโศกนำแหน่พุ่นนะคนสิถาม
เออ
อืม
โศกเลือดมาแล้วต้องได้โศกมันมาจ้ะ
อืม
เขาเอิ้นหยังทุกขลาภ
ของเรานี่คันแม่น
สุ
ทุกขลาภ
คันแม่นโศกสัตว์สองเท้ามาก็ยังบ่ฮู้มันมันสิมาสองเท้าเงินมาทีละเท้าก็บ่รู้
ขลาภ
โอ้ โอ้ยสัตว์สองเท่าก็สิเป็นผู้สาวนั่นล่ะเพิ่นคนโสดเนาะ
มันโสด
อืม
หล่องมันเลิกหล่องมันหกบ่คิดว่าจะได้ขึ้น
เว้ากับผู้บ่าวนี่เว้ายาก
<laughs>
อืม
โทรศัพท์เหียแล้วบ่คิดว่าสิได้คืนจักเม็ด
อ๋อเฒ่าปานนี้หาโทรศัพท์บ่ทันเจอบ่พ่อ
เจอก็จังว่ามาต่อเอา
พอแล้ว
ต่อจั่งใด
ไปยืมโทรศัพท์คนอื่นมาโทรนะจ๊ะ
มาโทร
โอ้โอ้โทรหามันมันฮ้องจั่งรู้มันอยู่ไสมันรก
มันไม่ได้ตกน้ำมันบ่จ๊ะ
การ
บ่อยู่ไหลทางแต่มันหกมันหล่องมันเลิก
โอ้ร้องมันเลย
อ๋อ
มันตกแล้วมันไหลลงไปพุ่นบานเฮาย่างหา
ก็เลยหาบ่เจอ
อ๋อ
พ่อไปเฮ็ดจั่งใดคือรถคือรถคือพาลง
โทรศัพท์หลุดปั๊บ
เฮาเบรกกระทันหัน
ความที่คิดว่าเจ้าของขับมอไซค์อยู่นี่บ่มีเลย
โอ้โอ้เบรกกะทันหัน
อืม
มีแต่เหยียบแล้วก็โสตาย
รู้สึกว่าโทรศัพท์เฮาหล่นแล้วแหม
กะว่า โทรศัพท์เสียบ่ได้แต่ว่าคนตายบ่เป็นหยังพุ่นเด้เพิ่นว่า
พูดว่าว้า
ป๊าดพ่อก็สิขับรถปานวัยรุ่นปานนั้น
แสดงว่ามีข้อมูลพิเศษ
แสดงว่าโทรแสดงว่าโทรศัพท์นี่สำคัญต้องมีหยังสำคัญนะพี่
ก็
มีข้อมูลพิเศษ
น้อง อืม
ต้องมีข้อมูลพิเศษอยู่ในโทรศัพท์
อืม เพราะว่าบ่ได้ห่วงเจ้าของเลยแม่นบ่ล่ะจ๊ะ
อืม แม่น
ห่วง
แสดงว่ามีผู้
อยู่
โทรศัพท์
สาวอยู่ในโทรศัพท์
หลายโพด
หลายโพดพี่น้อง
โอ้หลายโพดโอ้
ความลับแตกแล้วบาดนี้พี่น้อง
ก็ดีกันเนี่ยผู้ใดได้ยินเพิ่นก็สิได้เออ
ภูมิใจ
ห่วงเจ้าของไว้ก่อนดีกว่าห่วงโทรศัพท์ดีกว่า
ข้อมูลลูกตอกลูกเต้าอยู่นอกคนนี้มันมีหมดแล้ว
อืม
ข้อมูลหยังเกาะ
ข้อมูลคนอยู่ทางนอกทางหยังพุ่นติเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นคนหลายจังหวัด
อ้าว สรุปแป้งสรุป
สรุปเลขพอวีเด้อพี่น้อง เลขพอวีมีทั้งลาวทั้งไทยพี่น้อง เลือกเบิ่งเด้อจ้าลาววันนี้ลาวพัฒนา สามตัวมีหกสามสามหนึ่งเก้าสองตัดออกมาเป็นหกสามสามสามหนึ่งสองสองเก้า แปดสามเน้นตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ
พอลี่บ่ได้ตัดผมอย่างเดียวเด้อพี่น้องซ่อมรถก็เป็นซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เป็นโอ้
อืม
ซ่อมทุกอย่าง
ซ่อมทุกอย่างซ่อมคนได้บ่เนี่ย
ซ่อมพัวเก่าเลย
ได้หมดครับ
<laughs> ซ่อมได้เฉซ่อมได้เฉ
แต่ว่าต้องหามิเตอร์พิเศษไปแย่เบิ่งซะก่อน
ส่งคาเฟ่ด้วยจ้า
ซ่อมได้เฉพาะแม่ตุ้ยนะผู้อื่นบ่รับซ่อมวงเล็บได้ไหมล่ะพ่อ
ครับ
นะคะแถว
ซ่อมบ่ได้
เว้าม่วนครับ
บนนี่เป็น
แน่แล้ว
เว้าม่วน
รัฐบาลไทยนะคะ
ซ่อมบ่ได้แน่แล้วคือ
เลขฝันสามเก้าสองเลขสูตรนี่เป็นห้าห้ากับหนึ่งหกนะคะสำหรับแถวล่างนี่เป็นลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด สามตัวมีหกสามสามหนึ่งสองเก้าสองตัวจะมีหกสามสามสามหนึ่งสองสองเก้าเน้นแปดสามล่างไม่ต้องกลับ นะคะ
ก็จะฟังกี่รถมาอย่างนอน
อันนี้แม่นตัวอะไรของหัวแป้ง
จ้ะ
ตัวที่ให้ตัวไปเจ็ดเก้าเด้นี่
ค่ะทั้งรัฐบาล
อืม
ให้ไปเจ็ดเก้า
ไทยทั้งลาวของพ่อลีจัดให้ตามคำขอเมื่อวานนี้เขา
ให้มามันถือมันอยู่เด้ นี่ของมือนี่
จ้ะ
หนึ่งสี่เด้อพี่น้องบ่ได้ตามนะคะ
อันนี้มันออก มันออกตรงๆไอ้สิบหกนี่คือ
จ้ะ
เขาว่า
เอ้าเพิ่นสิพานไปไสนี่
แล้วไปใส่เรา
อืมเพิ่นทำ
มันเป็นนำหาโทรศัพท์คือกันครับผม
เออบ่มีไปเลยว่าซั่น
ไปเลยไปเลยแต่
โอ้
อ้าวขอบคุณพ่อลีหลายๆเด้อค่ะให้
ย แป้งอยาก
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อลีเด้อตอนเย็นๆ
กินตำบักหุ่งเฮิมเขาอยากกินตำบักหุ่งบ่เฮิม
มันคงบ่เฮิม
โอ้ยปากบ่สมบักหุ่งเฮิมอีหลีเนาะ ถามหลายเที่ยก็บักหุ่งบ่เฮิมคือเก่า